โอเคนะครับพี่เม้งก็อาร์เน่ สล็อตมาปีแรกอย่างที่เราคุยกันค้างไว้คลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็โอ้โห สามารถต่อยอดจากเจอร์เก้นคล็อปได้อย่างดีเลย โดยที่ผลงานดีต่อเนื่อง ซึ่งก่อนหน้านี้หลายๆคนเขาก็กังวลกันว่าการเปลี่ยนผ่านมันจะไหวหรือเปล่านะครับ ซึ่งอะไรที่ทำให้มันดีขนาดนี้ครับ อยากให้พี่เม้งแบบเข้าสู่บทเพลงได้เลยครับพี่
อย่างแรกเลยคือทรัพยากรนักเตะเคยคุยเรื่องนี้มาไล่เรียงมาตั้งแต่ก่อนที่จะเลือกตัวเป็นอาร์เน่ สล็อตด้วยซ้ำคือเราคุยเรื่องผู้จัดการทีมคนที่จะมาต่อเนี่ยไม่ใช่เฉพาะลิเวอร์พูลนะทุกทีมแหละนักเตะที่คุณมีอยู่เนี่ยเล่นระบบอะไรมาสโมสรหลังบ้านเนี่ยอยากให้เล่นแนวทางไหนคุณต้องเล่นตามแนวทางนั้นเพราะฉะนั้นพอเปลี่ยนจากเยอร์เก้นคล็อปไปเนี่ยผมไม่รู้ว่าจะเป็นใครมาต่อแต่ว่าจะต้องเป็นแนวทางที่ใกล้เคียงกันระบบการเล่นอะไรต่างๆเนี่ยมาใกล้เคียงกันแล้วมันจะสามารถต่อติดได้ไม่ยากซึ่งพอเป็นอาร์เน่ สล็อตปุ๊บผมอยากรู้ไงอยากเห็นตอน pre-season เนี่ยชัดเจนผมนั่งดูทุกนัดเนี่ยเขาปรับเปลี่ยนนะจาก 4-3-3 มาเป็น 4-2-3-1 หรือ 4-4-2 แล้วแต่จะเรียกนะมันเป็นแค่ตัวเลขปรากฏว่าจับตัวลงวางตามตำแหน่งได้ดีใช้นักบอลตรงตามคุณสมบัติไม่ฝืนไม่ลองตรงนู้นอะไรตรงนี้ทุกอย่างเป็นธรรมชาติหมดบวกกับ character นักบอลลิเวอร์พูลที่มันดีอยู่แล้วตั้งแต่เยอร์เกนคล็อปเนี่ยไม่ว่าจะหยิบตัวไหนลงมาเนี่ยความเป็นเลือดนักสู้ทุ่มเทมืออาชีพ 100% เนี่ยหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันทำให้งานของอาร์เน่ สล็อตง่ายขึ้นที่สำคัญเนี่ยกลุ่มนักบอลจากยุคของคล็อปเนี่ยแต่ละคนเนี่ยโดยเฉพาะกำลังสำคัญเนี่ยมันผ่านประสบการณ์โชคโชนและทั้งเกมใหญ่ถ้วยใหญ่เกมกดดันเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือองค์ประกอบที่ดีอาร์เน่ สล็อตเข้ามาแล้วก็เลยต่อติดได้เร็วได้ระบบทีมได้11ตัวแรกที่ดีที่สุดตั้งแต่ pre-season พอเข้าฤดูกาลปุ๊บต่อติดเลยมีพลาดแค่เกมเดียวคือแพ้ฟอเรสต์ 0-1 ซึ่งผมก็บอกแล้วว่าวันนั้นเนี่ยถ้ามองโลกในแง่ดีเนี่ยแพ้ตั้งแต่ต้นซีซั่นเป็นเรื่องดีแพ้แล้วได้เห็นด้วยว่าข้อบกพร่องแล้วก็ข้อด้อยคืออะไรที่ต้องแก้ไขแต่เดิมคล็อปเนี่ยบุกแหลกพลังเยอะใช้พลังงานบุกแหลกบุกแหลกหลังเสียหน้ายิงหลังเสียหน้ายิงพอมาถึงยุคอาร์เน่ สล็อตเนี่ยเขาพยายามจะเก็บรายละเอียดผมไม่ได้บอกว่าจะมาเปลี่ยนจุดอ่อนหรือมาแก้จุดด้อยของคล็อปไม่ใช่เขามาเก็บรายละเอียดคือฟุตบอลลิเวอร์พูลเนี่ยจะไม่บุกต่อเนื่องแบบนี้แล้วจะต้องมีจังหวะจากโคนโดยเฉพาะถ้าหากได้สกอร์นำซึ่งเราก็เห็นค่อยๆเห็นมาเรื่อยจนมาถึงเกมกับวูฟที่เขาพยายามจะปรับเปลี่ยนนำแล้วจะรักษาสกอร์แต่ว่านักบอลลิเวอร์พูลเนี่ยมันเล่นแบบเนี้ยบุกแบบคล็อปมา 8-9 ปีเนี่ยมันก็เลยออกลูกกักครึ่งๆกลางๆเกมกับวูฟเนี่ยชัดเจนเลยส่งบอลกันเสียผิดพลาดเป็นประจำเลยแล้วก็โดนตีเสมอแต่ยังดีไม่ได้จุดโทษอันนั้นคือจุดเริ่มต้นที่เริ่มจะเปลี่ยนแล้วจนมาถึงเกมกับพาเลสดีขึ้นเยอะเลยอันนี้รับจริงแล้วตั้งใจรับโอเคเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ไล่เลียงมาจนมาถึงอาร์เซนอลโดนนำก่อนกลับมายิงตีเสมอได้เกมรับแน่นแล้วก็มาถึงเกมไบรตันอันนี้ไล่เลียงที่มาที่ไปเนี่ยจุดหลักสำคัญคือแนวทางของลิเวอร์พูลทรัพยากรนักบอลเก่ามันตรงสเปคกับอาร์เน่ สล็อต
แล้ว อันเนี้ยหลายคนก็สงสัยนะครับ แล้วระยะห่างระหว่างลีกอะครับ จากที่เขาทำลีกดัชมาจนมาพรีเมียร์ลีกอะทำไมแท็กติกของเขาพอมาใช้ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยมันกลับใช้ได้ผลเลย แล้วดีเลยติดลมเลยทั้งที่จริงๆอะความเข้มข้นมันน่าจะห่างกัน ซึ่งอย่างโค้ชหลายคนที่มาจากลีกรองเนี้ยเวลามาแล้วมันเจอระยะห่างเนี้ยแล้วมันเอาไม่อยู่อะครับ อะไรคือสิ่งที่ทำให้อาร์เน่ สล็อตนี่ทำได้ครับ
โอ้โหอันนี้ตอบได้เลยชัดเจนเลยคือนักฟุตบอลตอบสนอง บอกแผนอะไรบอกแท็กติกอะไรลงไปปุ๊บต่อติดได้เลย ตอน pre-season เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีช่วงหยุดพัก cooling break หรืออะไรต่างๆเนี่ยนักบอลจะเข้ามาล้อมอาร์เน่ สล็อตเลย ทุกคนตั้งใจฟังยืนฟังอะไรต่างๆ คืออันนี้แหละเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะ แผนแท็กติกของอาร์เน่ สล็อตที่ถ่ายทอดไปเนี่ยนักบอลตอบสนอง เพราะว่าแนวทางที่อาร์เน่ สล็อตเอามาเล่นเนี่ยมันใกล้เคียงของเยอร์เกนคล็อปซึ่งนักบอลลิเวอร์พูลเนี่ยเขาคุ้นชินอยู่แล้วจะให้เป็นยังไงอ่ะจะให้ press หนักดุดันไหมตั้งแต่เริ่มจนจบเลยไหมหรือว่าจะเอาแบบไหนนักบอลลิเวอร์พูลเล่นได้หมดเกมที่เห็นชัดก็คือเกมที่ชนะแมนยูนี่แหละ 3-0 เนี่ยพอหลังเกมปุ๊บอาร์เน่ สล็อตพลั่งพลูออกมาเนี่ยมันตีความได้เลยนะคือเขาบอกเลยว่าตอนนักบอลลิเวอร์พูลไม่มีลูกบอลเนี่ยเขาโอเคแล้วเขาเคยเห็นแล้วเขารู้แล้วว่าได้แต่สิ่งที่เขาอยากเห็นคือตอนที่ไม่มีฟุตบอลเนี่ยทำยังไงแล้วเขาก็พูดออกมาคำหนึ่งซึ่งผมยังจำได้จนตอนนี้เลยก็คือกองกลาง3คนเนี่ยทุกครั้งที่ลิเวอร์พูลฝ่ายครองบอลเนี่ยจะต้องมีตัวหนึ่งว่างเสมอถ้ามีตัวหนึ่งว่างเสมอเนี่ยฟุตบอลของลิเวอร์พูลเนี่ยมันจะไม่ตายมันจะไม่ตันมันจะสามารถหาทางไปต่อได้จะบุกต่อหรือจะชะลอเกมหรือว่าจะเปลี่ยนซ้ายไปขวาหรือขึ้นหน้าลงหลังเนี่ยถ้ามันมีตัวกองกลางตัวหนึ่งที่ว่างแล้วไปช่วยเพื่อนไปเอาฟุตบอลอันนี้เนี่ยคือปัจจัยสำคัญเลยพอเราดูแต่ละนัดแต่ละนัดบทสัมภาษณ์ออกมาจนกระทั่งนัดล่าสุดเนี่ยที่จุดเปลี่ยนโคนาเต้เจ็บแล้วเอาโจโกเมสลงมาเขาก็บอกหลังเกมว่าเป็นของดีเลยเล่นได้ดีโจโกเมสเหมือนเป็นมิดฟิลด์อีกตัวหนึ่งขยับขึ้นมาเล่นในแดนของไบรตันเกมลุกเกมรับสามารถที่จะช่วยได้เนี่ยพอผมเล่ามาแบบเนี้ยตั้งแต่ pre-season มาถึงตรงเนี้ยทุกอย่างมันกระจ่างนะมันมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าว่าอาร์เนอร์
อืม
สล็อตเนี่ยเขาเข้ามาแล้วมีองค์ประกอบที่ดีแผนต่างๆผู้เล่นตอบสนองแล้วตัดสินใจแต่ละครั้งเนี่ยมักจะถูกและได้ผลการแข่งขันที่ดีด้วย
โอเคนะครับ ทีเนี้ยคือหลายคนก็สงสัยอีกเช่นกันนะครับ ผมเห็นคอมเมนต์ตามในโซเชียลนะครับ ว่าแบบทำไมในยุคอาร์เน่ สล็อตเนี่ยครึ่งแรกลิเวอร์พูลมักจะเล่นไม่ค่อยดีจะฝืดๆแล้วจะมาเร่งเครื่องครึ่งหลังตลอด พี่เมงคิดว่ามันเป็นไปตามธรรมชาติแล้วเขาแก้เกมหรือว่าเขาตั้งใจที่จะผ่อนแรงไว้ช่วงแรกครับในมุมมองพี่เมงครับ
คืออย่างหนึ่งเลยเนี่ยเราต้องอย่าลืมว่าลิเวอร์พูลเล่นสัปดาห์ละ2เกมตลอดนะมันจะต้องมีเหนื่อยบ้างบางครั้งเนี่ยจังหวะจากโคนมันไม่ได้เป๊ะมันไม่เหมือนการเล่นสัปดาห์ละนัดนะถ้าเล่นสัปดาห์ละนัดเนี่ยการเตรียมตัวอะไรมันเข้มข้นมากกว่าแต่พอเล่นสัปดาห์2นัดปุ๊บมันต้องพักต้องเดินทางต้อง rotation อะไรต่างจังหวะจากโคนอะไรบางทีมันน่าหายไปอีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกว่าหลังจากเขาแพ้ฟอเรสต์ปุ๊บเนี่ยสไตล์การเล่นเขาเปลี่ยนไปเขาจะเล่นแบบว่าละเอียดขึ้นคือไม่เสี่ยงอย่าเรียกว่าถอยมาเล่นเกมรับเลยเรียกว่าเขาไม่เสี่ยงดีกว่าจังหวะที่จะบุกจะเอาเข้มๆเขาทำได้แต่เขาเลือกที่จะไม่เสี่ยงมันก็เลยเป็นอย่างที่เห็นนะตามความคิดผมผมว่ามันเป็นแบบนี้
ก็อย่างที่เราเห็นว่าครึ่งแรกอาจจะฝืดๆหน่อยใช่ไหมครับ แล้วก็มาเร่งเครื่องแล้วก็ balance เกมเอา แล้ว ด้วยแท็กติกของอาร์เน่สล็อตนะครับเราเห็นว่าอย่างที่ช่วงซัมเมอร์เนี่ยเขาอยากได้มิดฟิลด์ตัวใหม่ใช่ไหมครับแต่ว่ามันไม่ได้ซูบิเมนดี้แล้วไม่มีตัวแทนสุดท้ายเขาก็ใช้การ modify กาเวนแบกมาหรือว่าอย่างช่วงที่ฮาวิเอเลียตเจ็บแล้วโซโบสไลไม่ได้ตอบสนองความคาดหวังของเขาในเรื่องการทำเกมรุกเนี่ยเขาก็ใช้เคอร์ติสโจนไปเล่นแทนเงี้ยสำหรับพี่เม้งดูฟุตบอลมาครับการ modify นักเตะแบบนี้มันถือว่ายากไหมครับแล้วอะไรคือสิ่งที่ทำให้เขาจับใครมาก็ทำได้หมดเคอร์ติสโจนก็ดูมี impact กับเกมที่เขาเปลี่ยนลงมาแก้เกมกับไบรตันหรือกาเวนแบกเงี้ยจากนักเตะที่เล่นเกมรุกมาทั้งชีวิตถนัดในเกมรุกไม่ค่อยถนัดเกมรับซึ่งเจ้าตัวก็สัมภาษณ์เองว่าไม่ชอบเลยแต่ว่ามาสนุกกับการเล่นเกมรับเพราะว่าอาร์เน่สล็อตปรับเปลี่ยนเนี่ยในมุมมองพี่เม้งคิดว่าไงครับอะไรคือ key ที่ทำให้เขาสามารถ modify นักเตะพวกนี้ได้
การสื่อสารจากโค้ชสู่นักบอลเนี่ยตรงนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยโค้ชทุกคนนะผมใช้คำว่าทุกคนนะมีความรู้มีทฤษฎีหลายคนมีประสบการณ์ตรงเป็นนักฟุตบอลอาชีพมาก่อนประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้างเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องทฤษฎีศาสตร์ลูกหนังอะไรต่างๆเนี่ยทุกคนเนี่ยรู้หมดแต่สิ่งที่ยากที่สุดคือการสื่อสารที่จะบอกลูกทีมว่าให้เล่นยังไงวางระบบเสร็จการเลือกตัวผู้เล่นตรงคุณสมบัติลงมาเล่นตรงตามตำแหน่งที่เขาถนัดอันนี้ก็อย่างหนึ่งแล้วนะอย่างที่2คือบอกเขาว่าบทบาทเขาจะเล่นยังไงแบบไหนอย่างไรคุณต้องบอกให้หมดมันไม่ใช่แค่11คนนะมันต้อง 25-30 คนนะทุกคนแม่งจะต้องฟังแล้วเข้าใจเหมือนที่ผมยกตัวอย่างให้เห็นชาเบียลอนโซ่นักฟุตบอลเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยตัวท็อปเกรด A เนี่ยตอนที่เขามาปีที่ไร้พ่ายเนี่ยมันไม่มีเลยนะแต่ลอนโซ่สามารถทำให้เลเวอร์คูเซ่นชุดนั้นเนี่ยเล่นฟุตบอลออกมาได้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีจังหวะจากโคนมีระบบระเบียบชัดเจนเนี่ยอันเนี้ยต้องยกนิ้วให้ชาบีลอนโซกลับมาที่เนอร์สล็อตก็เหมือนกันแสดงว่าเขาเป็นคนที่สื่อสารเก่งแล้วก็เข้าอกเข้าใจนักบอลคำว่าสื่อสารเนี่ยสำคัญมากนะผมยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเดียโก้มาราโดน่าเนี่ยสุดยอดนักฟุตบอลเอกของโลกเนี่ยก็ไม่ได้คุมทีมฟุตบอลได้ดีแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จแม้กระทั่งรุดกุลลิตหรือจะเป็นใครอีกหลายคนที่เป็นยอดนักเตะระดับโลกแล้วก็คนที่ไม่ได้มาเป็นโค้ชด้วยแต่เป็นนักฟุตบอลเนี่ยเก่งกาจระดับโลกนี่ไงความรู้เรื่องฟุตบอลประสบการณ์ตรงคงไม่ต้องพูดถึงแต่การสื่อสารเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งโค้ชหลายคนเนี่ยไม่ได้ผ่านการเล่นฟุตบอลอาชีพในระดับท็อปประสบความสำเร็จสูงสุดอย่างเช่นอาร์แซน เวนเกอร์โชเซ่มูรินโญ่แต่ทำไมเขาประสบความสำเร็จในอาชีพการเป็นโค้ชได้เพราะเขาเก็บรายละเอียดแล้วก็สื่อสารกับนักบอลได้นี่แหละอันนี้สำคัญผมว่าอาร์เน่อ สล็อตมีตรงนี้
โอ้โห อันนี้นี่ผมยกนิ้วให้พี่เม้งเลยทั้งตบมือให้เลยนะครับ ไม่น่าเชื่อว่าผมเพิ่งไปทำไปเนี่ย มันมีคลิปที่ล่าสุดอะของ Official ของลิเวอร์พูลนะครับ ที่ซานเดอร์เพสเตอร์เฟลเขาไปสัมภาษณ์อาร์เน่สล็อตอะแล้วเขาคุยกันเรื่องนี้เลย เขาถามว่าแบบทำไมอาร์เน่สล็อตถึงแบบทำให้นักเตะลิเวอร์พูลอะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วนะณปัจจุบันนะอาร์เน่สล็อตตอบเหมือนพี่เม้งเป๊ะเลย เขาบอกว่าปัจจุบันน่ะโค้ชทุกคนน่ะไม่ว่าจะแบบระดับไหนอะระดับท็อปจนถึงระดับเพิ่งได้ license มาความรู้ไม่ได้ห่างกันมากนะครับแท็กติกมันรู้เท่ากันหมดเดี๋ยวนี้มี YouTube ด้วยเปิดดูยังได้เลยแต่ว่าจุดแตกต่างก็คือการสื่อสารทำยังไงให้สิ่งที่เขาคิดในหัวอธิบายออกมาให้นักเตะมันเข้าใจได้มากที่สุดเขาตอบแบบพี่เมงเป๊ะเลยไอ้เวสเตอร์เฟลอะยกตัวอย่างว่ามาโคฟันบาสเตนเคยพูดว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเขาสิ่งที่เขาคิดแท็กติกที่เขาคิดในหัวทำไมถึง เขาบอกนักเตะและนักเตะถึงทำตามไม่ได้อาเน่สล็อตก็บอกเลยว่าสำคัญน่ะคือวิธีการสื่อสารเขาก็บอกชัดเจนว่า 99% ของเขาอ่ะคือไม่ได้คิดแท็กติกอะไรมากมายแต่คิดว่าจะทำยังไงถึงจะอธิบายให้นักเตะเข้าใจและทำตามได้อย่างที่เขาคิดอยู่ในหัวพี่เม้งตอบเป๊ะมากอันนี้คือจากสัมภาษณ์อาเน่สล็อตจริงเลยนะครับ
เพื่อนบางคนบอกว่าผมไปดูมาแล้วผมยังไม่ได้ดูนะเอาเรื่องจริงผมยังไม่ได้ดูแต่ว่าของแบบเนี้ยผมบอกตรงว่าผมดูผมติดตามมานานแล้วผมรู้มาตั้งนานแล้วไงนี่เดี๋ยวว่าน้องๆหรือเพื่อนบางคนเนี่ยอาจจะเพิ่งมาดูหรือว่าไม่ได้ลงลึกรายละเอียดเนี่ยมันก็จะเป็นของใหม่แต่จริงๆอ่ะมันเป็นเรื่องที่พื้นฐานที่ใครๆก็รู้ว่านักฟุตบอลที่เก่งระดับโลกไม่จำเป็นต้องเป็นโค้ชที่เก่งเสมอไปผมอยากจะบอกอีกอย่างนึงก็คือก็เปรียบเหมือนพวกผมเนี่ยอินฟลูเอนเซอร์เนี่ยที่มานั่งคุยเรื่องฟุตบอลเนี่ยเรามีเหตุมีผลมีความรู้เรื่องฟุตบอลไม่ต้องเตะเก่งหรอกไม่ต้องเป็นอดีตทีมชาติไม่ต้องเป็นโค้ชทีมชาติหรอกครับถ้าคุณมีความรู้เรื่องฟุตบอลคุณรู้คุณดูฟุตบอลเป็นเนี่ยคุณถ่ายทอดได้คุยกับเพื่อนคุยกับคนอื่นรู้เรื่องเนี่ยพอแล้วครับจริงๆมันไม่จำเป็นที่คุณจะต้องติดทีมชาติหรือมึงเก่งมึงเป็นโค้ชสิ่งเหล่านี้เนี่ยผมอธิบายไม่กี่ครั้งพอคนที่เข้าใจก็จะเข้าใจคนไม่เข้าใจเราก็ต้องปล่อยมันจะมีแบบเนี้ยเหลืออยู่แต่ไม่เยอะแล้วคือมันเริ่มจะเข้าใจกันแล้วปี2ปีเนี่ยผมว่าคนดูฟุตบอลเริ่มจะเข้าใจแล้วดูได้จากคอมเมนต์เนี่ยมันจะเห็นชัด
เป๊ะ โอ้แต่เคสนี้นี่สุดยอดจริงๆนะครับพี่เม้งต้องสู่หกให้จริงเพราะมันผมขนลุกเลยอ่ะผมเพิ่งไปแปลมาเมื่อเนี่ยก่อนที่จะไลฟ์กับพี่เม้งนี่เองนะครับเป๊ะแบบเป๊ะเวอร์เลยนะครับก็ สุดยอดนะครับเป็นการยืนยันว่าแบบเฮ้ยพี่เม้งวิเคราะห์เนี่ยมันของจริงนะไม่ใช่แบบพูดไปเรื่อยแค่น่าฟังเฉยๆนะครับมันของจริงนะครับอันนี้ยืนยันเลยแล้วการที่เขาสามารถทำผลงานได้ดีตั้งแต่ออกสตาร์ทเนี่ยครับพี่เม้งนอกจากเรื่องที่พี่เม้งพูดมาคิดว่ามันมีปัจจัยอะไรอีกไหมครับที่มาถึงติดเครื่องเลยตั้งแต่ต้นฤดูกาลแล้วก็สะดุดนัดเดียวอย่างที่บอกแล้วก็มีเสมออาร์เซนอลที่เหลือชนะหมดเลยเงี้ยทางที่รวมทุกถ้วยด้วยนะไม่ใช่แค่พรีเมียร์ลีกนะครับอะไรคือปัจจัยอีกนอกจากสิ่งที่พี่เม้งพูดมาครับ
ผมว่ากระดูกสันหลังของทีมอ่ะยังเป็นเสาหลักได้อยู่ตรงนี้สำคัญมากนะผมพูดมามันเป็นพื้นฐานในการทำทีมฟุตบอลเลยคุณจะต้องมีกองหลังกองกลางตัวรับตัวรุกแล้วก็ศูนย์หน้าอันนี้มันเป็นรากฐานของการทำทีมฟุตบอลถ้าคุณมี4ตัวนี้เก่งในระดับดีเลยนะมันจะช่วยประคองทีมคุณได้เพื่อนร่วมทีมประสบการณ์น้อยดาวรุ่งหรือเกรดไม่ดีไม่ได้เก่งมากไอ้4ตัวนี้มันจะประคองได้มันจะแบกทีมได้กองหลังฟานไดเอาอยู่หมดฟานไดเนี่ยยืนกับใครก็ได้ไม่เก่งก็สามารถเล่นกับฟานไดได้เพราะฟานไดจะจัดระเบียบให้เข้าเดินชนยืดดีเลย์แย่งเลยกูซ้อนแล้วเข้าเลยลูกตั้งเตะคุมจังหวะเสาแรกเสาสองบอลมากระโดดใส่เลยนะทุกคนขึ้นอะไรก็แล้วแต่พอไปถึงกองกลางตัวรับ มันก็จะคุมเกมให้คุณให้ไปแล้วปุ๊บก็ไปซ้อนตูดไปไม่ได้ก็เอากลับมาเดี๋ยวสวิตช์ซ้ายสวิตช์ขวาชะลอเกมโดนเขาบุกหนักดึงช้าหน่อยไม่ต้องรีบขึ้นลงขึ้นลงเสียบอลบ่อยช้าลงพอถึงเกมรุกตัวที่เป็น มิดฟิลด์ตัวรุกปุ๊บพอถึงจังหวะของเขาปุ๊บทีเด็ดมาพลิกซ้ายปุ๊บแทงวางกระชากเข้าไปยิงเนี่ยมันจะมาแล้วพอถึงตำแหน่งสุดท้ายคือศูนย์หน้าถ้าคุณมีศูนย์หน้าเก่งๆคมเนี่ยโอกาสที่คุณจะได้ประตูมีสูงมีศูนย์หน้าที่เก็บบอลไม่อยู่ยิงก็ไม่คมโอกาสที่คุณจะชนะมันจะเหลือน้อยมากเพราะว่าฟุตบอลมันต้องยิงประตูงั้นคุณต้องมีศูนย์หน้าเก่งๆเอาไว้ยิงประตูทีนี้เนี่ยพอเรากลับมาดูลิเวอร์พูลเนี่ยเขามีเพิ่มเติมเขามีผู้รักษาประตูที่ดีอีกอาริซงใช่ไหมเขามีฟันไดตรงกลางเนี่ยเขามีแม็กอลิสเตอร์มาใหม่แต่ต่อติดได้เลยเป็นเสาหลักได้ที่สำคัญไม่ใช่แม็กอลิสเตอร์เป็นกราเฟนแบกอีกแจ้งเกิดขึ้นมาอีกพอขึ้นไปข้างบนเขามีโมซาล่าทีเด็ดอยู่ตรงนี้เขาทำได้ถึงแม้จะไม่ครบถ้วนทั้ง4ตำแหน่งหรืออะไรก็ตามเนี่ยแต่เขามีกระดูกสันหลังทีมหลายคนที่ผมพูดถึงเนี่ยนะแต่ละเกมลองนึกมองย้อนไปเนี่ยพวกนี้แบกทีมอยู่นะโดยเฉพาะซาร่าเนี่ยชัดเจนซีซั่นนี้เขาอาจจะมีส่วนร่วมบ้างไม่มีส่วนร่วมแต่ทุกครั้งที่เขาโผล่มาหรือเขามีฟุตบอลเนี่ยเขาเปลี่ยนให้เป็นประตูได้ไม่ว่าจะเป็นทำทางเปิดทางแอสซิสต์หรือยิงเองเนี่ยเราเห็นมาตั้งแต่เปิดซีซั่นอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบที่สำคัญจริงๆซึ่งบอกตรงว่าแมนยูไม่มีแบบนี้มาหลายปีแล้วผมพูดมาหลายปีแล้วว่าแมนยูเนี่ยนะตังก็เยอะบารมีก็มีทำไมไม่ซื้อหลังเจ๋งๆมากลางรับกลางรุกศูนย์หน้าถ้ามีเจ๋งๆ4ตัวเนี้ยไอองค์ประกอบที่เหลือคุณจะเอาดาโล่เล่นคุณจะเอาเลิฟเล่นคุณได้หมดขอให้มีตัวเจ๋งๆอยู่เดี๋ยวมันประคองได้เนี่ยคืออีกหนึ่งเหตุผลที่ลิเวอร์พูลของอาร์เน่
อืม อืม
สล็อตเนี่ยไปต่อได้
คือต้องมีแกนในแต่ละตำแหน่งใช่ไหมครับ
ใช่
แล้วก็ประคองไอ้พวกส่วนประกอบใช่ไหม
ในแต่ละแดนเนี่ยจะต้องมีใช่ในแต่ละแดนจะต้องมีลูกพี่มีพี่ใหญ่แล้วมันจะช่วยทีมได้
ทีเนี้ยด้วยสไตล์การเล่นของเขาอะครับจากยุคเจอร์เก้นคล็อปที่บุกแหลกใช่ไหมครองบอลบุกแหลกเปอร์เซ็นต์การครองบอลลิเวอร์พูลจะสูงมากจนมาเป็นยุคอาร์เน่สล็อตที่มันมีผ่อนบ้างมีอะไรบ้างบางเกมอะเปอร์เซ็นต์การครองบอลน้อยกว่าฝั่งตรงข้ามด้วยกลายเป็นบอลเน้นโต้กลับเน้นบอล direct เงี้ยมันก็มีคำพูดจากในโซเชียลอีกอะนะครับว่าฟุตบอลสมัยใหม่จะเป็นแชมป์ได้มันต้องสไตล์แบบ possession ฟุตบอลเท่านั้นต้องครองบอลเหนือกว่าขึงเขาเท่านั้นพี่เมงว่ามันจริงไหมครับประโยคนี้หรือว่าวิธีการเล่นแบบลิเวอร์พูลแบบนี้ก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ไหมครับในระยะยาว
ผมบอกตรงนะฟุตบอลเนี่ยมันแล้วแต่ปรัชญาใครปรัชญามันสูตรสำเร็จมันมีแต่ไม่ใช่ทั้งหมดแล้วก็ไม่ใช่ทุกอย่างการครองบอลเป็นเรื่องที่ดีนะผมไม่เถียงเลยแต่ว่ามันไม่จำเป็นเสมอไปเราจะเห็นได้ว่าทีมที่เป็นรองเป็นแชมป์ได้นี่บางคนอาจบอกว่าเฮ้ยมันพลิกล็อกมันฟลุกหรือว่ามันไม่เกิดขึ้นบ่อยแต่มันก็เกิดขึ้นผมจะยกตัวอย่างที่ชัดเจนเลยนะในพรีเมียร์ลีกเนี่ยคือเลสเตอร์ซิตี้ปีที่เลสเตอร์ได้แชมป์เนี่ยเปอร์เซ็นต์การครองบอล38นัดเนี่ยไม่ถึง 50% นะครับถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ49โดยประมาณนะแต่เขาเป็นแชมป์แล้วจังหวะเข้าทำเนี่ยเฉียบขาดใช้จังหวะไม่เยอะโอเคมันอาจจะนานๆเกิดขึ้นทีแต่มันก็มีให้เห็นมันอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างมันอาจจะเอาไปใช้ไม่ได้ตลอดก็เช่นกันคุณครองบอลได้เยอะก็ไม่ใช่ว่าคุณจะชนะได้ตลอดสมมติว่า5นัดคุณครองบอลเหนือกว่าเขาเลยทุกนัดก็ไม่ใช่ว่าคุณจะชนะเขาทุกนัดเรื่องแบบนี้เราเห็นมันเกิดขึ้นกับแมนซิตี้เกิดขึ้นกับบาร์เซโลนาบราซิลแล้วแต่ ทีมที่มันครองบอลเก่งๆเนี่ยมันก็แพ้ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการครองบอลเนี่ยเป็นพื้นฐานจริงครับแต่ว่าไม่ใช่ทั้งหมดผมบอกเลยถ้าเป็นผมเนี่ยถ้าฟุตบอลผมเนี่ยไม่ต้องเยอะไม่ต้องมากความที่สำคัญเนี่ยเราต้องเล่นแบบที่แต่ละทีมต้องเล่นแบบที่นักบอลคุณเล่นได้ทุกคนเนี่ยทุกทีมเนี่ยโค้ชทุกโค้ชอยากเล่นแบบบาร์เซโลนาอยากเล่นแบบสเปนมันสวยมันดี
แต่ entertain อยากสนุกใช่ไหม
มันสวยมันดีโอ้โหเท้าสู่เท้าแต่ผมถามกลับว่านักบอลคุณน่ะคุณสมบัติเป็นได้ไหมแบบนั้นน่ะตอบสนองแบบนั้นได้ไหมถูกไหมอย่างแมนยูเนี่ยรับส่งบอลกันแบบเนี้ยคุณจะให้มันเล่นแบบบาร์เซโลนาเนี่ยแบบแมนซิตี้เนี่ยมันเป็นไปแทบไม่ได้เลยเพราะว่าการรับส่งฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่จุดเด่นเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณเนี่ยการรับส่งฟุตบอลครองบอลไม่ใช่จุดเด่นคุณต้องหาวิธีที่เล่นให้เป็นตัวของตัวคุณเองเหมือนอันโตนิโอคอนเต้ไงฟุตบอลของคอนเต้แม่งแข็งแข็งทื่อๆแต่แพ้ยากเพราะว่าใช้แรงเยอะแล้วก็นักบอลแต่ละคนเนี่ยเล่นตามคุณสมบัติของตัวเองไม่ต้องเล่นเยอะลูกากูทำไมยิงกระจัดกระจายเนี่ยแหละอันนี้แหละคือมันเป็นข้อเปรียบเทียบนะผมยกตัวอย่างให้ฟังแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ยอย่าไปเหมารวมหรือว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เป๊ะๆไม่ใช่มันเป็นตัวอย่างที่สุดท้ายคือฟุตบอลมันไม่มีอะไรตายตัวมันไม่มีสูตรสำเร็จนะเว้ยว่าเล่นแบบนี้แผนนี้เด็กชนะแน่ได้แชมป์แน่ไม่มีมันอยู่ที่ว่าคุณจะพลิกแพลงยังไงในระหว่างเกมแล้วก็คุณจะใช้นักบอลคุณยังไงคุณมีศูนย์หน้าที่ตัวใหญ่ first touch ไม่ดีแบบลูกากูการเล่นประสานกับเพื่อนร่วมทีมไม่ดีแต่คุณก็พยายามจะต่อบอลให้มันมีส่วนร่วมมาแปะมาล้วงมานู่นนี่นั่นมันก็ไม่ได้เพราะนั้นคุณมีศูนย์หน้าอย่างลูกากูไม่ต้องให้มันเล่นบอลเยอะเดี๋ยวแทงเดี๋ยววางเปิดไปที่ตัวพิงคืนเพื่อนสอดเข้าไปยิงลูกมงเนี่ยคือปรับเปลี่ยนไปตามทรัพยากรนักบอลเนี่ยผมว่าสำคัญกว่าการครองบอลเนี่ยมันดีอยู่แล้วแต่ว่าผมว่าไม่จำเป็นเสมอไปนะ
squad ของลิเวอร์พูลปัจจุบันน่ะเท่าที่พี่เม้งดูอะครับ มันเป็นไปได้ไหมที่จะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือว่าพี่เม้งดูว่าเดี๋ยวท้ายฤดูกาลจะมีการแผ่วการล้าหรืออะไร จากขุมกำลังที่เขามีนะเวลานี้ครับ
ตรงนี้ผมเคยพูดไปแล้วว่ามันเร็วไปนะโอเค10 นัดแล้วล่ะลิเวอร์พูลอยู่ตรงนี้ถือว่ามีแววเลยแหละแต่เราไม่รู้ว่าพอถึงปีใหม่เนี่ยฟอร์มเขาจะ drop ลงไปไหมนักบอลตัวหลักเขาจะเตะได้ต่อเนื่องไหมแล้วตัวสำรองมันจะทำผลงานได้ดีแบบนี้อีกไหมตรงนี้บอกตรงว่าไม่สามารถตอบได้ว่าจะไปจบตรงไหนแต่ว่าถ้าเราดู squad เขาเนี่ยผมคุยให้ฟังตั้งแต่ช่วง pre-season ต่อมาถึงที่เขาสุดท้ายเขาไม่ได้ซูบิเมนดี้แล้วก็กลางรับอีกตัวหนึ่งมาแฟนลิเวอร์พูลก็จะตั้งคำถามว่าเฮ้ยแค่นี้จะพอเหรอวะแล้วก็ตัวสำรองเนี่ยชั้นถึงหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยแต่พอเข้า season ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นว่าทุกตำแหน่งของลิเวอร์พูลเนี่ยเขามีตัวสำรองหมดนะตั้งแต่ผู้รักษาประตูยันศูนย์หน้าอาริซงเจ็บเนี่ยเคเดเฮอร์ลงมาหรือยารอสลงมาไม่เสียบทเพลงนะสองคนนี้ยังไม่ได้พลาดแบบพลาดมหันต์ยังไม่เห็นนะยังทำหน้าที่ได้ดีอยู่กองหลังเนี่ยเราก็ได้เห็นโจโกเมสมันมีส่วนร่วมและเล่นได้ดีหรือจะเป็นแบรดลีย์ก็สามารถลงมาเปลี่ยนเทรนต์ได้เพื่อเติมความสดแล้วก็พักเทรนต์ซิมิกาสกับโรเบอร์สันกองกลางเนี่ยเราก็เห็นเขาใช้ทุกตัวแล้วนะมีเอเลียตที่ยังเจ็บยาวอยู่แม้กระทั่งนักเตะอายุ 22 ที่ประสบการณ์ไม่มีอย่างไทเลอร์สกอตเนี่ยก็ยังได้เล่นเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยขุมกำลังที่มีเนี่ยมันสามารถทดแทนกันได้ข้างหน้าเนี่ยโอ้โหจับคู่ได้เลยนูนเยสโชตาดิอาสซาร่ากักโป สามารถที่จะทดแทนกันได้อีกนี่ยังมีเคียซ่าอีกคนนะที่ยังไม่พร้อมอ่ะคือจำนวนนับโอเคแล้วก็สเปคแล้วก็คุณสมบัติแต่ละตัวที่ลงไปอ่ะผมว่าโอเคนะเราเห็นได้จากเกมที่เขาชนะไบรตันคาราบาวครับอ่ะสำรองบานเลยนะแต่เล่นออกมาเนี่ยถ้าไม่ได้เห็นเบอร์เห็นหลังเสื้อเห็นชื่อเนี่ยเราก็นึกว่าเป็นชุดใหญ่เล่นนะเพราะว่ามันเล่นออกมาเป็นระบบเพราะว่าเขาเอานักบอลเนี่ยไปใส่ระบบไงเพราะนั้นเนี่ยเจ้าของทีมลิเวอร์พูลเนี่ยแนวทางเขาเนี่ยเขาไม่ได้ทุ่มเงินเยอะถ้าไม่จำเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยผมดูแนวทางเขาแล้วเนี่ยเขาคิดว่าพอไงพอคิดว่าพอปุ๊บอาร์เน่อ
อืม อืม
สล็อตคุณเป็นโค้ชคุณต้องเอาให้อยู่ผมมองอีกอย่างก็คือการจ้างโค้ชที่ไม่ได้มีชื่อเสียงมากไม่ใช่ตัวท็อปเนี่ยมันเป็นเรื่องดีตรงที่ว่าคุยกันง่ายข้อแม้ไม่เยอะถ้าเป็นโค้ชตัวท็อปปุ๊บเอ้ยอยากได้กลางอีกตัวว่ะอยากได้หลังอีกตัวนึงเนี่ยเอาละพอเข้ามาปุ๊บไอ้ที่เหลือมันจะมีส่วนเกินละอันนี้ตั้งข้อสังเกตไว้นะผมว่าขนาดทีมลิเวอร์พูลมันโอเคแล้วทีนี้อยู่ที่ว่าจะยืนระยะได้ไหมอ่ะตรงเนี้ย
โอเคนะครับพอมาถึงตรงนี้ครับ10 นัดเนี่ยพี่เม้งมองเห็นอะไรบ้างจุดแข็งของลิเวอร์พูลชุดนี้ในยุคอาร์เน่สล็อตแล้วก็จุดอ่อนนะครับอยากให้พี่เม้งแบบชำแหละเลยครับ
จุดแข็งลิเวอร์พูลเนี่ย character มาก่อนเลยนักบอลลิเวอร์พูลเนี่ยผมใช้คำว่าทุกตัวนะทุกตัวแม่งเอาหมดทุกสถานการณ์ด้วยไม่ว่าจะเปลี่ยนใครลงมาเนี่ยลงไปแล้วเนี่ยเต็มที่ตลอดจะเล่นดีไม่ดีเนี่ยอีกเรื่องนึงแต่ว่าไม่มีคำว่าลงไปแล้วเนี่ยไปทำให้เสียสมดุลหรือว่าไปเล่นแย่มากๆอะไรยังไม่มีคือ character ทุกคนดีมากบวกกับแผนของอาร์เน่อ สล็อตใหม่ๆเนี่ยยังมีจังหวะไม่ค่อยดีจังหวะผิดจังหวะถูกเพราะว่านักฟุตบอลไม่ชินนักฟุตบอลเขาชินรูปแบบของเยอร์เกนคล็อปที่บุกเข้าใส่เดินชนตลอดพอเป็นอาร์เน่อ สล็อตปุ๊บเขาชะลอเกมบ้างมีจังหวะไม่ได้ press ดุดุ press เป็นบางส่วนเป็นบางช่วงเวลาใช้วิธียืนกักยืนโซนใกล้ใครใครเอาอะไรต่างๆเนี่ยคือผมมองว่าจุดเด่นเนี่ยอยู่ตรงนี้ระบบทีมและ character ของนักฟุตบอลอันนี้ชัดเจนส่วนถ้าจะมองหาข้อด้อยเนี่ยถ้ามองเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของเกมรับโอเคเขาเสียประตูน้อยจริงอ่ะแต่ในแต่ละเกมเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้เนี่ยเจาะทะลุเข้ามาได้นะเพียงแต่ว่าคู่ต่อสู้ยิงได้บ้างไม่ได้บ้างเนี่ยแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่ายังโอเคอยู่มันไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไรมากมายนะเกมรุกก็เป็นไปตามประมาณนี้บางคนบอกเกมรุกน่าจะเป็นปัญหาเป็นจุดอ่อนผมว่าไม่ใช่เกมรุกเนี่ยเขาหลากหลายดีอยู่แล้วแต่ว่าการจบสกอร์ได้ไม่ได้เนี่ยมันเป็นอีกเรื่องนึงนะในมุมมองแฟนบอลเนี่ยทุกลูกแม่งต้องเข้ายิ่งเฉพาะลูกที่ดูแล้วง่ายๆโล่งๆแม่งต้องเข้าเลยเนี่ยแฟนบอลจะมองว่าต้องเข้าเลยแต่จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะจังหวะเข้าทำเนี่ยผมว่าลิเวอร์พูลโอเคแล้วแต่เข้าไม่เข้าอีกเรื่องนึง
โอ